ครับพบกับผมบ่าวโดมสีเกตครับผม คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมพระตำหนัก สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับผมอำเภอดอนเจดีย์ จังหวัด สุพรรณบุรีครับผมไปชมกันเลยครับ ความสวยงาม พระตำหนักวิจิตรงดงามขนาดไหนครับผม ครับ อันนี้ก็เป็น รูปภาพไม้แกะสลักครับผม สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เล่นไก่ชนกับพระมหาอุปราชาครับผม มังสามเกียรติไก่ มหาอุปราชาแพ้พระมหาอุปราชตรัสว่า ไก่เฉลยตัวนี้เก่งจริงหนอนี่นะครับ สมเด็จพระนเรศวรมีพรรษา9 พรรษาครับผมได้เสด็จไปประทับอยู่ เมืองหงสาวดี ครับ ฝึก ลำดาบฝึกดาบครับ นี่ เมื่อพระประกาศอิสรภาพครับอันนี้ภาพประกาศ อิสรภาพครับผม รูปภาพ แกะสลัก อย่างสวยงามครับ สมเด็จพระนเรศวรได้เสด็จออกไปปล้นค่ายครับผม ภาพแกะสลักวิจิตรสวยงามครับผม อยู่ที่ อำเภอดอนเจดีย์ครับจังหวัดสุพรรณ ของใหญ่วัดดอนเจดีย์ครับผม ไปดูพระตำหนักกันเลยครับผม ครับ รอบพระตำหนักครับ ดูบริเวณรอบนอกพระตำหนักก่อนครับผม จะสวยงามขนาดไหน บริเวณรอบนอกพระตำหนักครับ พระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชมบริเวณรอบนอกก่อนครับผม เดี๋ยว ผมจะพาไปชมบริเวณในพระตำหนัก ชมรอบนอกก่อน จะสวยงามขนาดไหน ครับบรรยากาศ สวยงามครับ พระสมเด็จพระนเรศวรพระเอกาทศรสออกศึกกู้ชาติครับผม กรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการเกียรติบัตรนี้ไว้แสดงว่าวัดดอนเจดีย์ ครับตามนี้เลยครับ บรรยากาศ ทรงพระสุบินนิมิตครับ ทรงพระสุบินนิมิต บรรยากาศ รอบนอกพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ สวยสดงดงามครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับที่อำเภอดอนเจดีย์ครับผม อยู่ ห่างจากอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประมาณ500 เมตรครับผม พระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไปชมพระตำหนักกันเลยครับ บริเวณ พระตำหนัก เชิญตีระฆังดีตีแล้วดังทุกคน ครับ บริเวณ พระตำหนัก วิจิตร งดงามครับพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บริเวณภายใน ถ้ามาอนุสรณ์ดอนเจดีย์ก็มากราบไหว้ได้เลยครับผม อยู่ วัดดอนเจดีย์ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวโดมสีเกตด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม